เฮ้ย รถเป็นไรวะ ทำไมอยู่ๆมันก็เร่ง
เฮ้ย ไอ้เล็ก มึงขับรถยังไงมาชนรถกูวะ
พี่ผมไม่ได้ชนนะครับ รอยนี้มันมีก่อนอยู่แล้ว ผมแค่เกือบชนแค่นั้นเอง
พี่นั่นแหละเป็นคนชนผมเห็นกับตาเลย
รอยใหญ่ขนาดนี้จะเป็นรถผมชนได้ไง
พอพอ มึงไม่ต้องแก้ตัวเลย หน้าไม่อายจริงๆเลยเนาะ ชนเลยไม่ยอมรับผิดอีก
เฮ้ยชนแล้วก็ยอมรับสิวะ ลูกผู้ชายเปล่า เออนั่นดิลูกผู้ชายเปล่าวะ
เออเออ งั้นค่าชดใช้เท่าไหร่ว่ามา
พี่เล็ก พี่ไม่เป็นไรใช่ไหม นี่พี่ชนรถเขาเหรอ
แพมพี่ไม่ได้ชนนะ แต่ว่ารถกิ๊บ
แต่อะไรก็เห็นเห็นอยู่ว่าพี่ชนรถเขา พี่ก็ต้องจ่ายค่าเสียหายให้เขาสิ พี่โอ๊ต พี่จะคิดค่าเสียหายเท่าไหร่
รอยชนแบบนี้ สัก หมื่นห้า
หมื่นห้า รอยแค่นี้นะหมื่นห้า
พี่แต่รอยแค่นี้ค่าซ่อมเป็นหมื่นเลยเหรอ
ถ้าไม่เชื่อนะ ก็เอาช่างมาประเมินราคาเลยว่ามันต่ำกว่าหมื่นห้าไหม
อ่ะอ่ะ นี่เงินหมื่นห้า
แพม
ยังดีนะที่รู้จักกัน ไม่งั้นฉันเก็บค่าเสียเวลาแน่
แพม พี่ไม่ได้เป็นคนชนนะ รอยนั่นเขาต้องไปชนที่ไหนมาก่อน เมื่อกี้พี่แค่เกือบชนแค่นั้นเอง
แต่เขามีพยานขนาดนั้น พี่จะแก้ตัวยังไงเขาก็ไม่เชื่อพี่หรอก แล้วอีกอย่างพี่ไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลย ฉันว่าทีหน้าทีหลังพี่ก็ระวังหน่อยแล้วกัน ไปกลับบ้านเถอะ เสียเงินก็ตั้งเยอะแล้ว
เอาเล็ก มานั่งเศร้าอะไรตรงนี้ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
คือ พี่โอ๊ตเขาเข้าใจผมผิดครับ คิดว่าผมเป็นคนชนรถเขาแต่จริงๆแล้วรอยชนรถมันมีอยู่แล้วนะครับ เขาก็เลย เรียกค่าเสียหายผมหมื่นห้า เงินนั้น เป็นเงินทั้งเดือนของผมเลยนะครับ
รถโอ๊ตคันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับคันนี้แหละครับ
มันหากินด้วยวิธีนี้เลยเหรอ
คุณเติ้ลว่าไงนะครับ
ก็
เติร์ดฉันขอโทษว่ะ
แกขับรถยังไงวะไม่ดูทางดีๆ
พอดีฉันมัวแต่เล่นโทรศัพท์ก็เลยไม่ได้ระวังน่ะ
ขับรถแบบนี้มันอันตรายไม่รู้เหรอ แล้วแกจะรับผิดชอบยังไง
เติร์ดอย่าเอาเรื่องฉันเลยนะ รถฉันก็ไม่มีประกัน อีกอย่างช่วงนี้ฉันจะร้อนเงินอีกด้วย เห็นกับความเป็นเพื่อนของเราเถอะ นะ
ก็ได้ ฉันจะถ่ายรูปเป็นหลักฐานไว้ไปเคลียร์ประกัน
พี่โอ๊ตมาทำเรื่องแบบนี้ลงไปได้ไง
นายอยากได้เงินคืนไหม
อยากครับ
งั้นไปกับฉัน
ได้ครับ
เงินตั้งหมื่นห้าก็ไปใช้อะไรดีวะ เอ้าเติร์ด มีเรื่องอะไรวะมาหากูถึงบ้านเลย
แกนี่มันจิตใจแย่จริงๆ
อะไรของแกวะอยู่ๆมาว่าฉัน
แล้วแกไปทำอะไรกับเล็กไว้ล่ะ
ทำไม ไอ้เล็กมันไปฟ้องอะไรแก
ฉันจำได้ว่า รอยนั้น แกเป็นคนขับรถมาชนรถฉันเองไม่ใช่หรอ แต่แกกลับไปโทษเขาแล้วเก็บตังค์ที่เขา
เออ ก็ก็ไอ้เล็กมันมาชนรถฉันจริงๆ
ไม่จริง ฉันจะไปชนแกได้ไง รถฉันยังห่างกับรถแกเป็นคืบเลย
แกจะคืนเงินให้เขา หรือว่าจ่ายค่าซ่อมให้ฉัน แกอย่าลืมสิ ว่าฉันยังมีหลักฐาน ฉันจะเอาหลักฐานไปฟ้องตำรวจ ถึงตอนนั้น แกจะต้องจ่ายค่าปรับไม่พอ และฉันจะเรียกค่าเสียเวลาเพิ่มอีก
เออเออคืนก็ได้
โอ๊ต แกจำไว้เลยนะ เงินที่แกไปโกงเขามา มันอาจจะทำให้แกมีความสุขได้แค่ชั่วคราว แต่แกรอรับกรรมที่จะตามมาได้เลย เพราะกรรมนี้ มันจะติดตัวแกไปตลอดชีวิต ครั้งนี้ฉันจะไม่เอาเรื่องแก เพราะฉันเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเรา เป็นวันสุดท้าย ต่อจากนี้ เราตาขาดกัน
เติร์ด ไอ้เติร์ด เฮ้ย โถ่เว้ย